จารย์เจ้าค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ส่วนของอาการก็
แค่ตัวเดียวก็พอ
มันมากมายก่ายกองก็หนึ่งตัวก็คือ การที่จะเอาคืนเจ้าค่ะ ความคิดที่จะเอาคืนนี่มันหายไปเลย มีแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ รีบหันมามองตัวเองแล้วก็ จะเอาประโยชน์จากโจทย์เนี่ยนะคะแล้วก็เห็นใจ สงสารเพราะว่าเราชัดเจนว่า เมื่อ ตราบใดที่เมื่อไหร่ที่เรายังมีกิเลสอยู่นี่ เราก็จะได้รับวิบากแล้วก็ ทำสิ่งผิดๆไป เรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเราเราก็น่าเห็นใจเนาะ เพราะว่า สังคมหมู่กลุ่มพ่อท่านท่านอาจารย์ก็ สอนให้เรามีความรู้สึกว่าคนทำชั่ว น่าสงสารจ้ะค่ะ มันก็เลยมีวิธีคิด ที่จะเอาคืนหรือไปคิดร้ายกับเขานี่ มัน ถ้าคิดร้ายนี่มันหายไปจากความคิดไปแล้วจ้ะค่ะ มีแต่ว่าจะเห็นใจก็รู้สึกได้เหมือนกันจริงๆเนาะ แต่ว่าส่วนที่ยังบกพร่องมันก็ ยังบกพร่องที่แก้ไม่ได้ก็คือความยึด ความถูกต้อง ก็กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุเอารู้จักเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น